ปิ้งปลามาจ้ะ ปิ้งปลาแม่น้ำโขงเนาะค่ะ ปลากำลังมันค่ะพี่น้องค่ะ มันจวดๆเลยค่ะ ปลาแม่น้ำโขงเนาะค่ะ เนื้อหวานหวานค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดอีกคือเก่าเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมากินข้าวแลงนำเล็กค่ะมื้อนี้ได้ปิ้งปลามาจ้ะ ปิ้งปลาแม่น้ำโขงเนาะค่ะ อืมขึ้นมาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะปิ้งปลาตำแจ่วอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะ พี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆค่ะปาดพุ่นน่ะแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกกันขัวใส่หอมเนาะค่ะพี่น้องอืมปิ้งมาฮ้อนๆเลยค่ะ บายค่ะบัดนี้ป๊าดขุยแจ่วเด้อค่ะ ขุยแจ่วปลาร้าค่ะอืมปลากำลังมันค่ะพี่น้องค่ะ มันจวดๆเลยค่ะ ปลาแม่น้ำโขงเนาะค่ะ เนื้อหวานหวานค่ะนอค่ะ พี่น้องค่ะอ่อนอ่อนค่ะขออนุญาตเด้อค่ะ ฉีกตอนปลาร้าค่ะ พี่น้องค่ะอืมลวกผักปิ้งมาฮ้อนๆเลยค่ะ ความมันของเพิ่นค่ะพี่น้อง มันจวดจวด แซ่บค่ะพี่น้องคะจั่งซี้เลยค่ะ เนื้อปลา เพิ่นมันค่ะพี่น้องคะมันแรงแรง คุมไฟก็เลยอยากยากก็เลยอยากเป็นสีดำดำจักหน่อยเนาะค่ะ อืม อืม กระเจี๊ยบกับอ่อนค่ะ ใส่มะเขือเทศนำค่ะ อืม พี่น้องคะ ปิ้งปลาค่ะพี่น้องคะปิ้งปลาเนาะค่ะพี่น้องตำแจ่วปลาร้าลวกผักเนาะค่ะ สุดยอดเลยค่ะเมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆเนาะค่ะแต่ว่าแซ่บเด้อค่ะนี่เลยก็เอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเล็กก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเนาะค่ะฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพจน้อยๆเพจนี้แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าเล็กซ่าพาจ๊วดเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเล็กสิเดี๋ยวขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ